เรื่องของบัตรสินเชื่อหรือว่าบัตรเครดิตเกษตรกรนะครับซึ่งก็เป็นนโยบายหนึ่งของพรรคเพื่อไทยในช่วงการรณรงค์หาเสียงนะครับแล้วก็เมื่อเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลนโยบายนี้ก็มีการผลักดันโดยกลไกสำคัญนั่นก็คือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับ ในวันที่1เมษายนนี้ธกส.ก็ได้ประกาศความพร้อมนะครับที่บัตรเครดิตเกษตรกรก็จะเริ่ม นะฮะ เกษตรกรที่มีความประสงค์ที่จะมีบัตรเครดิตไว้ครอบครองก็สามารถที่จะมาติดต่อนะเพื่อที่จะลงทะเบียนเป็นสมาชิกบัตรเครดิต เกษตรกรได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะครับโดย ในช่วงที่ผ่านมานั้นทางธกส.เองก็ได้มีโครงการนำร่อง นะโดยได้ว่าจ้างบริษัท V-Smart จำกัดนะให้เป็นบริษัทที่จะดำเนินการในเรื่องของการวางระบบบัตรเครดิตต่างๆนะ อาจจะต้องมีร้านค้าจะต้องมีสมาชิกไปรูดการ์ดแล้วระบบออนไลน์มันจะเป็นอย่างไร ก็ได้มีการจำลองโดยให้มีสมาชิก 5,339 รายใน 5 จังหวัดที่มีการทดลองเป็นโครงการนำร่องกันนะมีที่เชียงใหม่อุดรธานีพระนครศรีอยุธยา ลพบุรีและสระบุรีก็พบว่า เมื่อลูกค้าทดลองใช้บัตรนะก็ เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเพราะฉะนั้นทางธกส.ก็ประกาศความพร้อมนะครับว่าวันที่1เมษายนนี้คงจะ ได้มอบบัตรเครดิตดังกล่าวให้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกร ในช่วงแรกนี้ก็จะให้เกษตรกรทำนาก่อนนะครับโดยจะต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญก็คือว่าเป็นลูกค้าของธกส.เป็นลูกค้าชั้นดีนะครับไม่ได้มีฐานะเป็น NPL หรือว่ามีหนี้เสีย นะแล้วก็ขณะเดียวกันจะต้องเป็นเกษตรกรที่ปลูกข้าว แล้วก็ปลูกข้าวเนี่ยมีเหลือขายด้วยนะครับส่วนบัตรเครดิตที่ตั้งเป้าไว้นั้นก็จะจำนวนเริ่มต้นที่จะเปิดให้กับบรรดาพี่น้องเกษตรกรทำนาทั้งหลายนะครับก็จะมีจำนวนไม่น้อยกว่า2ล้านรายนะในพื้นที่ปลูกข้าว ส่วนใหญ่ก็คงจะกระจายกันอยู่ในแถบที่ ราบลุ่มภาคกลางของเรานี่แหละครับ สำหรับสิทธิในชั้นต้นนี้ก็สามารถที่จะไปรูด นะเพื่อที่จะซื้อปัจจัยการผลิตอันประกอบไปด้วย3ประการก่อนนะครับ3อย่างก่อนนะครับก็จะได้แก่ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์แล้วก็ยาปราบศัตรูพืชนะซึ่งก็เป็น ปัจจัยการผลิตที่สำคัญของพี่น้องเกษตรกรทำนานะครับทั้ง3อย่างนี้ก็คล้ายๆพูดง่ายๆว่าเป็นสินเชื่อ ที่ให้พี่น้องเกษตรกรนะครับไปรูดแล้วก็เอาปัจจัยการผลิตเหล่านั้นเนี่ยมา ทำการเพาะปลูกกันจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วระบบการชำระก็คงจะคล้ายๆกับบัตรเครดิตนี่แหละครับจะมีการทยอยชำระเป็นงวดอะไรต่างๆมีเปอร์เซ็นต์ของการชำระอยู่ นี่ก็เป็นเรื่องของบัตรเครดิตซึ่ง ในระยะเวลา3ปี นี้เนี่ยก็คงจะมีการทดลองนะครับโดยเอกชนก็คือบริษัท V-Smart ก็จะเป็นผู้บริหารในเรื่องของระบบต่างๆที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องเกษตรกร ทำนาทั้งหลายนะครับ ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่1เมษายนเป็นต้นไปก็สามารถที่จะไป สมัครได้ที่หน้าที่ทำการของ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรทุกสาขานะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบกันเรื่องของบัตรเครดิตนี้ถ้าจะว่าไปแล้วประโยชน์จริงๆ ต่อไปนั้นก็คงจะมีได้มากกว่าที่จะไป รูดเพื่อใช้ในเรื่องของปัจจัยการผลิตนะครับเพราะว่าต่อไปนั้นในกลุ่มธกส.เองที่เป็นสมาชิกก็จะมีเครือข่ายร้านค้าปลีกนะก็สามารถที่จะไปใช้ซื้อจับจ่าย ซื้อข้าวของที่เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคนะเพราะฉะนั้นก็จะสามารถขยายบทบาทของบัตรเครดิตต่างๆที่จะเป็นประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับเพราะว่าก็สามารถใช้ได้แทนเงินสดนะบางทีพกเงินสดมากๆหรือบางครั้งพี่น้องเกษตรกรซึ่งมีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับช่วงที่จะมีรายได้ตามช่วงฤดูนะครับช่วงระหว่างฤดูก็อาจจะไม่มีรายได้หรือว่ารายได้อาจจะเกิดการขัดสนขึ้นมานะจนกว่าจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้จึงจะมีรายได้ซึ่งก็จะเป็นก้อนใหญ่ นะเพราะฉะนั้นการที่จะมีเครดิตตลอดช่วงที่จะทำให้เกิดสภาพคล่องได้ นะทำให้การดำรงชีวิตเองก็มีความพร้อมแล้วก็ความสุขสบายขึ้นอันนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็ต้องติดตามนะครับว่าวันที่1เมษายนนี้จะมีพี่น้องเกษตรกรเข้าร่วมคึกคักมากน้อยแค่ไหนอย่างไรทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรก็คงจะ ได้มีการรายงานกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องที่วันนี้เราก็มารายงานให้รับรู้รับทราบกันไว้ก่อนว่าอีกไม่กี่วันแล้วนะครับเขาจะเริ่มต้นกันแล้วสำหรับบัตรเครดิตพี่น้องเกษตรกรครับ เดี๋ยวเราไปพักอีกสักครู่ครับช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของชะตากรรมพี่น้องชาวไทยที่ไปใช้แรงงานอยู่ในอิสราเอลนะครับตอนนี้ก็มีเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ก็พี่น้องชาวไทยที่ไปทำงานที่นั่นก็โดนลูกหลงกันไปหลายคนนะครับชะตากรรมตอนนี้เป็นอย่างไรเราจะเยียวยาช่วยเหลือกันอย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในช่วงสุดท้ายครับ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย และ www.bangkokvoice.com